วันนี้ก็วันเกิดน้องไอเดียนะครับ
ไปกินปิ้งลูกชิ้นเขาซื้อมาหลายเถอะเขาทุกอย่างนะ
วันที่แปดกุมภาพันธ์
ไปกิน โอ้ยมีคนก็นั่งดีๆลูก
พี่แบมจุดเทียนให้ นี่แม่น้องไอเดียนะครับ เพื่อนๆชาวแก๊งก็มานะครับ มีพี่เฟซบุ๊กนะพี่เฟซบุ๊กแล้วก็ รีคอนแล้วก็บ้าหำนะครับบ้าหำเป็นญาติพี่ไอเดียเมื่อเลยทุกคนเลยนะครับ
ขึ้นปสามแล้ว
น่ะปสามหมดบ่ลูก
ไอเดียขึ้นปสาม
ไอเดียปสาม
ไอเดียขึ้นปสามแล้ว
เจ้าของวันเกิดมาที่
ถ่ายถ่ายรูปอัน
ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนไอเดียอย่าเพิ่ง
ไอเดีย
ถ่ายรูปเค้กไว้ก่อนนะ
อืม
เอานี่ออกไปก่
ไอเดียขึ้นก่อนเพื่อนเลยปสาม
อน เดี๋ยวนะครับ
ตรงๆถ่ายมีลงสตอรี่นะโทรศัพท์มา เอามาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวให้แม่ส่งให้แล้วไป ลง
เดี๋ยวไป นี่ตัวจะเห็นเลขเก้าละ
อืม
มาอยู่มาฝั่งยาย
เห็นมาทางเออผิดจะเห็นเลขเก้า
โอ้จังเห็นเลขเก้าว่ะไอเดีย
เก้าขวบจ้า
ถ้างั้นไอเดียก็ไปอยู่ทางนั้นกับเพื่อนไป
ไอเดียอยู่ฝั่งกับเพื่อนเพื่อน
ไอเดีย
เพื่อนเพื่อนๆมาเร็วเฟซมา
มาเลยอ่ะ
มาทำมา
เพื่อน
เลคอนมา
อ่าไป
ไปคอนไปลูก
ดู
ไอเดียเป็นเจ้าเนี่ยมาย้ำมาลูกเออ
เข้ามาใกล้ๆ
เออเข้ามาใกล้ๆเพื่อนๆกัน
อืม
ยิ้มที่จ้อน
ยิ้มเลย
เดี๋ยวดูโต๊ะ
อย่าอย่ายืนตัวตรงนะให้ทุกคนกันเลย
เนาะเธอตรงโคตร
action ค่ะ
เออ เออขยับเข้ามานะคะ
โครงสร้าง
เออหามทำ action ก่อนทำท่าด้วย เออ จ้อนทำท่าด้วย
ทำท่าเดี๋ยวลูก
อาหารหน้ามานะคะทุกคน
ยิ้มอีนาง
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยค่ะอ่ะ
ยิ้มด้วยเดี๋ยว
หนึ่งสอง
ทำมืออย่างนี้ด้วยทำมืออย่างนี้ด้วยทำมืออย่างนี้ด้วย
ทำมือแม่มือแม่
ชูสองนิ้วหน่อยลูกชูสองนิ้ว
ชูสองนิ้ว
ปากอ่านน้องเฟซก็ทำ
อ่าหนึ่งสอง
พิษณีไม่เออเออ
เออ นี่ไงนี่ไงกดไลค์กดแชร์หน่อยกดไลค์
อืม
ยกขึ้น
อ้าว
เอออ่ะ เอออีกทีนี้อ่ะเดี๋ยวนะ
เนี่ยเนี่ย
เป็นภรรยา
อืมมีดมัน
อืม เอาหันหน้าหน่อยค่ะเงยหน้าด้วยนะคะ ยิ้มค่ะทุกคน
โอ้
มาทำยิ้มเมื่อหรอ
อ่ะยิ้ม
หล่อแล้วมะหำน่ะทำเท่น่ะมะหำน่ะ
ผมหล่อครับ
ดูดีคอนหล่อกว่าวะ คน
ทำที่ทำที่
เอาร้องเพลงร้องเพลง
เอาไปดิ
Happy
เอาปิดไฟก่อน
Birthday to you
ปิดไฟเนาะเออมันจะคือ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ต้องให้อีนางมาอยู่ทางนี้เนาะเป่า
อ้าวเป่าเลยเป่าเลย
เอาเลยลูกมันสั้นเลย
เป่าไหม
โอ้เออ
อวยพรก่อน อ้าวอวยพรนะคุณยาย
พร
อ้าววันเกิดอีนางได้วันนี้เขาอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญเด้อสุขภาพแข็งแรงเป็นมันขวัญ
เฮ้ยอีนางเป็นเด็กดี
อยู่มากะ
อ่าไปเปิดไฟไปเปิดไฟ
เด้อเป็นเด็กดีเด้อ
เป็นที่รักของทุกๆ
เป็นเด็กดี
ใช้ง่าย
เออ
เป็นเด็กดีของคุณครูบาอาจารย์เป็นเด็กดีของสังคม
อืม
นะ
อืม
ไปยืนอยู่หน้านั้นก็ดีมากเขาบอก
นี่
ช่วยเขาทำงาน
ไอเดียเป็นรุ่นพี่ทุกคน
อ้าวป้าเบิ้มป้าเบิ้มมาอวยพรหน่อยป้าเบิ้มมาอวยพรให้หน่อย
เอาไอเดีย
เออ
เอา
ไอเดียกันขอให้ไอเดียเรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็เป็นเด็กดีของยายของเพื่อนของคุณครูของป้าเบิ้ม
ไอเดีย
ตั้งใจเรียน
พ่อแม่
ให้ได้เป็นพยาบาลเหมือนพี่แหวนพี่เบิ้มนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะเลย
ไอเดียขึ้นป
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ไอไอเดียก็ยกยกอันอันนี้เฮิรนดูลูกเออ
เอาแม่เพื่อนมาเนี่ยเอาแม่เพื่อนไปไปไป ไปอวยพรทางผุนทางผุนทางผุนไปทางผุนไปอ่าอ่าอ่าไปไปอวยพรให้ลูก
ขอให้ไอเดียโอเคนี่
เอาให้ว้าว
ให้ไอเดีย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงนะลูกเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน เป็นที่รักของคุณยายของคุณแม่ของน้าโต้ของจุ๋มของทุกๆคน
ป้าจุ๋ม
เออหอมแม่แน่หอมแม่แน่
เออ
หอมแม่แน่หอมจุ๊บเจ๋อหอมจุ๊บเจ๋อหอมจุ๊บเจ๋อแม่แม่น่ะโอ้หอมยายแน่หอมยายแน่
คุณยาย
ยายรักยาย
หอมเพลินเอาหนังเออหอมแบบ เออ จริงใจนะแม่ เออ จริงใจนะแม่เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวขอบคุณหมู่แน่ไอเดียขอบคุณเพื่อนๆหน่อย
ทุกคนขอบคุณค่ะ
เออ
เธอของขวัญทุกคนนะ
อะไรมาเลยป้าเบิ้มกัน
เดี๋ยวพี่แหม่มให้นะ
ซื้ออะไรมา